Who was bringing this pizza and French fry, uh, freedom fries?
I didn't know.
No, but somebody must have brought it yesterday.
Talked about yesterday. I didn't hear anyone bring pizza.
And Bianca will
Where? Where?
Um, one of the ladies who cooks them this morning, fresh.
Oh, the <clears throat> this morning, huh?
Yes.
Which lady?
พ่อเจ้าคะพิซซ่าเนี่ยมาจากพี่ไหมที่อยู่เบลเยียมนะคะ
มาจากไหน
มาจากพี่ไหมที่อยู่เบลเยียมค่ะเพิ่นฝากเงินมาทำบุญค่ะ
Um,
ปีใหม่
พี่ไหมพี่ไหม
พี่ใหม่
brought pizza.
ค่ะลูกลูกสาวแม่ชีเดือนนะคะที่อยู่เบลเยียม
อ๋อ
Um, and um, I don't know her name. Um, she cooks the French fries.
อยู่ ไหน อ๋อเมื่อวันก็ไปออกออกซื้อของเหรอ ฮะอ๋อ Ketchup.
เนี่ย เปิดยัง I tried it and it didn't work. <laughs> I could have given it to you, huh? And and then tested out <clears throat> the smartness, huh?
For my own good,
Yeah, yeah. And then somebody would have looked very bad <laughs> because you don't have a knife here.
I do actually.
Do. <laughs> He tried it, I tried it, and then I used my knife. There comes the conceit. คนนี้มาได้ใส่ คนนี้มาได้ใส่
มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพเหรอ แต่วัดถ้ำกลองเพลอยู่โน่นนะ
อะไรนะ
วัดถ้ำกลองเพลอยู่โน่น
อ๋อ
ยังเป็นสาขาหน่อย
เคยมาค่ะเคยมาแล้วค่ะ
ที่นี่ไม่ได้พูดทำต่อยนะ รู้จักวัดนี้ยังไง
มาจากขนุนแล้วก็เฮีย
ไหน
ขนุนกับเฮียสุพงษ์ค่ะ
อ๋อ อ๋อ พ่อหมาขาว ไอ้หมาขาวๆนี่
ขนุนนะคะขนุน
หมาขาวๆบ้านตากอะ
อ๋อ
พาพาพาหลานเขา มาสงกรานต์เขาเลยพามา
ได้ได้รู้รู้วัดนี้ยังไง
อ๋อผมรู้จักอยู่แล้วครับ
รู้จักอยู่เหรอ
อยู่อุดรค่ะ
ผมเคยพา
อ๋ออยู่อุดร
ผมเคยพาผู้ว่าแบงค์ชาติมาหาท่านไง
ครูบาไหน
ผู้ว่าแบงค์ชาติที่ว่าจบฮาร์วาร์ด
อ๋อโอ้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 ยนานนะนะ
ไม่ผ่านนะ
จำได้
จำได้เพราะเคยคุยภาษาอังกฤษกันไง
อืม
หลวงพ่อบอกภาษาอังกฤษทำไมดีมาก จบไหนท่านก็เฉยจนเราจบฮาร์วาร์ด
เป็นครอบครัวหมดเหรอ
เออใช่ครับอันนี้ครอบครัวหมดเลยครับ
ว่าเป็นเพื่อนกัน
อันนี้แม่แล้วก็ลูกทั้งหมดเลยครับห้าเอ้ยลูกสี่
มีมีลูกทวนเหรอกี่กี่คน
ลูกสี่
ลูกสี่คน มันไม่น้อยจังเหรอ ที่นี่ไม่ต้องใส่หน้ากากนะ ฮะ มันลมหายใจไม่ออกนะ
Kappian
ติดก็ฟ้าทลายโจรใช่ไหมครับหลวงพ่อ
เอาทำไมไม่พิซซ่าก่อนเอาพิซซ่ามาก่อน มันไม่ใช่ขนมปังนะ
อาหารมาก่อน
<coughs> มันใส่หน้ากากติดนิสัยนะฮะ กลางนอนก็ เวลานอนก็ใส่ด้วยใช่ไหมฮะ กินข้าวก็ใส่ด้วยเหรอ เนี่ยมันยังนุ่มอยู่นะนะ แหม
เขาเขาอยู่กรุงเทพครับหลวงพ่อ
เออรู้รู้อยู่
ติดเยอะเขาเลยกลัว
คนไม่ คนโง่เยอะ
คนเน่า
มันที่ต้มตุนนะคนเซ่อเซ่อซาซาที่ต้มตุนง่ายฮะ
แล้วหลวงพ่อฉีดยังครับ
ไม่ได้ฉีด
แล้วเอาเหมือนผมเลยศูนย์
เนี่ย
ศูนย์วัคซีนนะ
ก็ก็ได้ยินว่าคนที่ฉีดเยอะนะมันติดเยอะนะ คนที่ไม่ได้ฉีดนะมันติดธรรมดาฮะ ฉีดฉีดยาก็ติดนะฉีดยาก็ตายนะฉีดทำไมฮะ มันก็ใส่หน้ากากก็ติดนะไม่ใส่หน้ากากก็ติดนะฮะใส่หน้ากากทำไมฮะ แต่กรุงเทพมันคนเซ่อเซ่อซาซานะนะเยอะนะ เมื่อวันได้ยินได้ยินนะรู้จักหลวงปู่สุธรรมใช่ไหม
อ๋อรู้จักติดครับวันก่อนครับ
ติด สีเข้ม ฉีดยาสีเข้มยังติดอยู่ <laughs> โอ้ When I get a stroke, you know who was the cause. <laughs>
ฮบยังก็รู้
และพ่อก็ไม่มาเหรอ พ่อ พ่อลูกก็ไม่มาเหรอ ที่โทร
เขาอยู่กรุงเทพเขาก็เลยไม่ค่อยมีวัดวัดป่า
ไม่เคยมีวัดป่า
แล้วก็ สงกรานต์ได้จังหวะเขามาก็เลยพาเขามา
อ๋อ
เขา
ก็รู้จักเขาเหรอ
เอ่อ เอ่อพ่อเขาเป็นเป็นเป็นน้องชายครับ
อ๋อเป็นน้องชายอ๋อ
ครับ ครับ
อืม
พวกนี้เขาจะจบที่กรุงเทพแล้วก็ทำงานที่กรุงเทพกัน
อืม
เขาก็เลยไม่ค่อยได้มาวัดป่ากัน นะ เขาก็เลยไม่ค่อยได้เข้าวัดเท่าไหร่ครับ
อืม ในคราวนี้ไม่เคยเข้าวัดด้วย
นะเพราะว่า มาใส่บาตรก็ตื่นไม่ทันกันครับ
อืม
<laughs> ก็เลยได้ต้องมาถวายอาหาร
มันต้องตื่นแต่เช้านะ
ใช่เพราะอยู่อุดรกันครับครับ
อ่า ก็อุดรง่ายนะมีวัดเยอะๆนะ บัตรโพโก
ให้ให้ให้เขามาดูไงว่า หลวงพ่ออยู่ตั้งไกลยังมาบวชเลยครับ
อืม
พระพระลูกวัดก็อยู่กันตั้งไกลตั้งหลายประเทศก็ยังมาบวช
และและ ลูกชายก็เคยบวชไหมเคยบวชเป็นพระไหม
อันนี้เพื่อนเพื่อนของ
อ๋อเพื่อน
ของลูกสาวรุ่นลูกชายคนโตที่ใส่
อ่าลูกชายอ่า
ยังยังไม่ได้บวช
ยังไม่ได้บวชฮะ ฮะทำไม
ไม่เป็นไรไปตอบท่านเลยตามความคิดเรา
ยังยังไม่ว่างอ่ะยังไม่ว่าง
มันมันไม่ไม่มีลิงไม่มีลินแล้วมันพูดไม่ออกแล้ว เราเราต้องพูด
ตอบท่านเลยไป
เราต้องพูดภาษาฝรั่งฮะ
ได้ครับ ภาษาเขาได้อยู่ครับ
Why didn't you ordain as a monk, huh?
Again, please.
Hmm?
Again, please.
Why you did not ordain as a monk?
ไม่เป็นไร
ไม่เข้าใจ
เอามามามา
ฟังไม่รู้เรื่อง
ท่านท่านท่านพูดด้วย
ทำไมยังไม่บวชเป็นพระ
ไม่ไม่ค่อยอยากบวชครับ
ไม่อยากบวช อยากอยากที่เกิดและตายใช่ไหม นั่นมันชีวิตของเราเกิดนะฮะและตาย คนก็ไม่เชื่อนะคนหนุ่มก็ไม่เคยเชื่อนะมันมันตายนะนะและคนแก่ก็รู้จักแล้วเนาะนะก็เห็นอยู่นะก็พ่อแม่ก็ตายนะเดี๋ยวพี่ก็น้องก็ตายนะนะของเราก็มีชีวิตอยู่แต่คนหนุ่มก็ไม่นะ
อาจจะอยู่กรุงเทพไม่มีแต่วัดบ้านไงเขาไม่เข่งเขาก็เลย
อืม ไม่ได้วัดบ้านนะไม่ได้ไม่ได้อ่า
เออเขาอาจจะ ไม่ศรัทธาก็เลย ก็เลยไม่ได้ มีไฟวัดบ้าน
แต่เป็นเป็นชาวพุทธเหรอ ชาวพุทธในชื่อเหรอ
พูดแต่ชื่อเหรอ
ไม่ได้ชื่อนะ
แต่ชื่อ
นะนรกก็มีสวรรค์ก็มีฮะ และคนที่ไปนรกเยอะนะ และคนที่ไปสวรรค์น้อยมาก รักษาศีลหานะ ฮะ เมื่อไม่รักษาศีลนะมันก็จะตกนรกแน่นอนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็เด็กน้อยก็ไม่เคยสนใจไม่ได้สนใจเนี่ยนะ เนี่ยเนี่ย มันมันเนี่ยเนี่ยมันทำนี่นะ
ท่านบอกว่า
มัน
รักษาศีลห้าไม่รักษาศีลห้านี่ตกนรกแน่นอน
แต่ไม่รู้จักศีลห้าด้วยนะอย่าพูดเลวอะไรนะนะ อย่าทำลายใครอย่าเอาสิ่งใดๆที่ไม่ใช่ของเขานะอย่าพูดโกหกอย่าพูดหลอกลวงนะมันผิดศีลหมดนะขามีสุมิจฉาจาระก็ผัวก็มีเมียเดียวเมียก็มีผัวเดียวเดี๋ยวอย่ากินเหล้าอย่าเอายาเสพติดนะนี่ทั้งหมดก็ศีลห้านะคนไหนที่ไม่รักษาศีลห้าก็ต้องตกนรกแน่นอน ฮะ เข้าใจไหม ไม่เชื่อ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเวลาตายแล้วโอ้ยทำไมมันร้อนจังฮะฮะอยู่ไหนฮะเนี่ยคนที่ไม่เชื่อนะมันมันนรกก็มีนะนะ
หลวงพ่อครับขอโอกาส งั้นปูตินก็บาปสิครับ
อะไร
งั้นประธานาธิบดีรัสเซียปูตินก็บาปสิครับ
มันก็เป็นบาปก็เหมือนกันเมื่อเป็นเป็นไม่ความจริงนะ มันก็ส่วนมากทั้งรัฐบาลไม่ไม่ว่าก็รัฐบาลไหนนะเดี๋ยวนี้สหรัฐนะเดี๋ยวก็เป็นเป็นเยอรมันนะมันรัฐบาลพูดแต่ก็หกนะนะ นะ เมื่อไปนรกนะมัน จึงลิงออกนะเล่นเล่นออกนะทุกวันทุกวัน มันขาดนะเถอะ คนไหนที่พูดโกหกมากนะ ไม่เมียมา รัฐบาลราชการนะมันไม่ได้ไม่ได้คนนะแต่มันชาวบ้านก็ก็พูดโกหกมาเหมือนกันนะโลกลวงต้มตุนเรานะฮะ นะ ฮะมันก็อีสานก็รู้จักดีนะฮะ คนอีสานต้มตุนคนอื่นนะฮะมันเก่งนะ มันได้ทำอะไรเดี๋ยวนี้มันมันคนหนุ่มก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ไม่สนใจอะไรไม่ได้สนใจแต่โทรศัพท์นะฮะไม่ได้เล่น แม่แม่ก็ให้โทรศัพท์เพื่อเล่นนะฮะ มันก็ต้อง ทีนี้ก็ไม่มีโทรศัพท์นะไม่อยู่ที่นี่ก็หลวงพ่อก็เก็บ นะ ไม่ให้เล่น มันมันทำเสียชาตินะมันมันชักขาเวลาอันเดียวนะ มันมันชีวิตของเราไม่มีประโยชน์ใช่ไหม มันจะจะอยู่มีชีวิตเพื่ออะไรฮะ เพื่อสั่งบาปและบุญนะ และส่วนมากก็ไม่ได้สั่งบุญไม่ได้สั่งบาปนะ และเมื่อสั่งบาปก็จะไปที่ไหนแล้วจะไปที่นรก วันนี้ไม่มีแรงไม่มีแรงพูด เมื่อวันออกสู่นี้ วันนี้หมดแรง ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเนี่ยมัน มันมันหัวเดินนะมันมันเป็นมันมันพูดกับหินนะ
พูดถึง
ฮะ มันไม่เข้านะมันมันมันยังไม่ถึง
มันไม่ซึมใช่ไหม
มันยังไม่ถึงนะฮะ คนแบบนี้ก็มีแต่ทางนรกนะ
ยังไม่ตื่น
ฮะ
ยังไม่ตื่น
มันใช่ยังไม่ยังไม่ตื่นนะมัน
ยังไม่ตื่นรู้อืม
ก็เหมือนกัน มันก่อนก่อนก่อนตายมันอาจจะตื่นนิดหน่อยโอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะเนี่ย หลับแล้ว รับพร ยะถาวาริวหาภราภริภเรนติสาการังเอวเมวะอิโตทินังเพทนังอุปกปติอิจิตังปฏิทังทุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพภเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามานิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสาปโรโกวินาสตุมาเทภวัตวันทรายโยสุขีติคายโยโกภวะอภิวาดนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนชัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวัตุสาปมังคลัง ราคันตุสาปเดวทาสาบาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเทภวัตุสาปมังคลังราคันตุสาปเดวทาสาปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเทภวัตุสาปมังคลังราคันตุสาปเดวทาสาปสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเท
สาธุ
เดี๋ยวนี้อาจจะเดินได้
อลาดินเขารู้ครับผมสาธุดังครับ
อะไรดิงก็รู้
เฮียจ้อย
เอากินข้าวข้างหลังนะ
ไม่ได้พาขนุนมาด้วย
ไอ เดี๋ยวไปต่อกลัวมันร้อนมันขี้ร้อน พอดีแม่บ้านไม่ได้มาด้วย
ไปแล้วทานข้าวกันข้างล่าง
ครับครับ
อืม
สวัสดีครับพ่อหางเด็ก
ไหนเต็กอยู่ไหน ภูมิกับภัย That's a new generation.
มาจากไหน มาจากไหน
เพื่อน เพื่อนเพื่อนแป๋วครับ
เพิ่มแป๋ว
ครับ
ไม่ต้องใส่หน้ากากอืม แป๋ว
เพื่อนแถวคอหมูย่าง ไม่ไม่ครับแป๋วทีุ่กรุงเทพ
แป๋วค ณแป๋วคุณแป๋วที่อยู่ตอนไปอยู่วัดอาจารย์ชาติค่ะ
อาจารย์อาจารย์คาดเหรอ
ค่ะ
แต๋ว คุณแต๋ว
อ่ะ
โอ้ยจำไม่ได้แล้วโอ้ยมันหลายปีโอ้ยเจ็ดเจ็ดแปดปีนะ แล้วปกติอยู่อยู่บ้านไหน
อยู่กุมภาวาปีครับ
ฮะ
กุมภาวาปีครับ
กุมกุมภาวารี
ครับ
ก็ไม่ได้ใส่หน้ากากที่นี่ ฮะใส่ทำไมฮะ มันอยู่ในอากาศสดๆร้อนๆฮะฮะ
ไม่แน่ใจกลัวหลวงพ่อว่า
มัน โอ้ยไม่ได้หลวงพ่อก็ไม่ว่านะ
ครับ
ที่นี่ก็ไม่ว่า มีแต่คนที่มีแต่คนที่ฉีดยาที่ติดนะ <laughs> คนที่ไม่เคยฉีดยาแล้วก็ไม่ส่วนมากก็ไม่ติดนะ โอเคก็ไปกินข้าวนะข้างล่างนะ Do you remember?